เพื่อนๆเห็นความซ่าของเขาไหม เพื่อนๆดู น่ากินไหมคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ อือหือ ฟองมันนุ่มค่ะเพื่อนๆ มีความอร่อย เป็นรสชาติของกาแฟสดเลยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำเทปาเช่นะคะ เราจะมาแปรรูปเปลือกสับปะรดให้เพิ่มมูลค่ายิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่เราซื้อสับปะรดมาทั้งลูกนะ เวลาที่เราปอกกินนะคะ เปลือกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทิ้งกันนะ วันนี้ป้าหมูจะพาเพื่อนๆแปรรูปเปลือกสับปะรดเป็นเครื่องดื่มที่แสนอร่อยนะ วันนี้เราจะทำเทปาเช่คอฟฟี่นะคะ เราจะใช้เป็นตัวกาแฟแบบนี้นะ เราจะไม่ใช้เป็น three in one นะคะ ใช้เป็นกาแฟผงหรือว่ากาแฟสดแบบนี้นะ ป้าหมูใช้น้ำตาลทรายขาว สองร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ น้ำดื่ม หนึ่งลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะ เราแบ่งน้ำออกมา สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ เพื่อที่จะเอามาต้มน้ำตาลนะ เปิดเตาค่ะ เตาไฟฟ้าเนี่ยมันร้อนเร็วนะคะเพื่อนๆ ไม่ถึงนาทีเลยนะเนี่ย น้ำของป้าหมูที่ต้มเนี่ยเดือดแล้ว เราจะใส่น้ำตาลทราย สองร้อยกรัมค่ะ เทลงไปเลย เราเทน้ำตาลทรายลงไป เราจะคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายของเราก็ละลายหมดแล้วนะ เดี๋ยวป้าหมูจะปิดเตาค่ะ ตอนนี้ป้าหมูก็ยกหม้อน้ำตาลลงมาแล้ว เห็นไหมคะ น้ำตาลทรายของเราละลายหมดแล้ว ในขั้นตอนนี้เราจะใส่กาแฟนะคะ เพื่อนๆใส่รสที่ตัวเองชอบเลยนะ เราจะใส่สองช้อนโต๊ะ นี่นะคะ หนึ่งช้อน สองช้อน ใส่ลงไปเลย เอากาแฟ ที่เป็นผงกาแฟนะคะ ไม่เอากาแฟที่เป็น three in one นะ นี่นะคะ ปิดฝาให้สนิทนะ เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆคนนะคะ คนให้กาแฟละลายค่ะ เราคนกาแฟจนละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้น้ำที่เราชงกาแฟเนี่ยเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะ เดี๋ยวจะกลับมาทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไม่ผสมตอนที่น้ำมันยังร้อนอยู่นะ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำที่เราชงกาแฟไว้นะคะ มันก็เริ่มอุ่นแล้วนะป้าหมูจะเติมเป็นน้ำเย็นจัดลงไปเลยนะคะ มันจะได้ลดอุณหภูมิได้เร็วนะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ถ้าใครทำเองอยู่ที่บ้านเนี่ยเพื่อนๆต้มเอาไว้ก่อนได้นะ อันนี้ป้าหมูถ่ายทำต่อเนื่องนะคะ อันนี้อุ่นแล้ว เราแบ่งน้ำ สองร้อยมิลลิลิตร ไปต้มน้ำตาลตอนแรกนะคะ เราจะเติมน้ำเพิ่มนะป้าหมูใช้เป็นน้ำเย็นจัดนะ แปดร้อยมิลลิลิตร นะคะ เห็นไหมคะ ป้าหมูเติมเพิ่มอีก แปดร้อยมิลลิลิตร นะ เราจะเทลงไปในหม้อเลยนะ เทลงไปในหม้อเลยค่ะ คนด้วยนะ เห็นไหมคะ เราเทน้ำเย็นจัดลงไปเนี่ย ตอนนี้ น้ำที่เราชงกาแฟไว้เนี่ยก็เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ มันเย็นหน่อยไม่เป็นไรเพื่อนๆหมักได้ แต่ไม่ให้หมักตอนร้อนนะ เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะ เราใช้โหลแก้วนะคะ หรือว่าโหลพลาสติกเกรดดีแบบนี้นะ เป็นฟู้ดเกรดนะคะ อันนี้ใส่อาหารได้นะ เราจะไม่ใช้ที่เป็นพลาสติกบางๆที่ ยี่สิบบาทแบบนั้นนะ ไม่ ไม่เอานะคะ เราใช้เป็นพลาสติกเกรด ที่ใส่อาหารแบบนี้นะ เปลือกสับปะรดนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้คือหนึ่งร้อยกรัมนะ เราจะเทลงไปในโหลหมักเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เทเปลือกสับปะรดลงโหลเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำกาแฟเนี่ยลงไปเลย เพื่อนๆไม่ต้องกลัวหวานนะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำตาลสองร้อยกรัมเนี่ย เราหมักไปสามวันแล้วก็บ่มอีกสามวันเนี่ย น้ำตาลมันก็ไม่เหลือแล้วค่ะ เราเทน้ำกาแฟลงไปเพื่อนๆก็ปิดฝาให้สนิทแบบนี้นะ ตัวนี้มัน เป็นสูญญากาศนะคะ ปิดฝาเสร็จเพื่อนๆอย่าลืมเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้นะ ว่าเราทำเทปาเช่รสชาติอะไรนะคะ นี่นะคะ เทปาเช่คอฟฟี่ป้าหมูหมักวันที่สิบแปดเดือนหกนะ เราจะหมักในอุณหภูมิห้องสามวันนะคะ เราจะนับวันที่เราทำเนี่ยวันนี้เลยวันแรก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็คือวันที่ยี่สิบเนี่ยป้าหมูจะมากองกากนะ แต่ว่าเราหมักไปหนึ่งคืนเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมาเขย่านะ อันนี้เป็นเทปาเช่ที่ป้าหมูหมักผ่านมาหนึ่งคืนนะคะ เห็นไหมคะด้านบนเนี่ยมันจะมีฝ้าขาวๆอยู่ เราจะเขย่าเขาวันละหนึ่งครั้งนะ ก็คือเขย่าแบบเนี้ย เขย่าแบบนี้เลย ให้มันทั่วถึงกันนะคะ เห็นไหม มันเริ่มจะสร้างแก๊ส เห็นไหมคะ มันเริ่มจะสร้างแก๊สขึ้นมาแล้วเนี่ย เพียงแค่หนึ่งวันเนี่ยเพื่อนๆดูเห็นไหม ความซ่าเนี่ยเดือดแบบนี้เลย เราเขย่าช่วยเขาค่ะ เขย่าช่วยเขา มันจะได้แบบทั่วถึงเห็นไหมคะ เนี่ยพอเขย่าเห็นไหมยีสต์มันเกิดการทำงานเห็นไหมคะมันสร้างออกซิเจนภายในโหลนะมันก็เกิดการทำงานเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้หนึ่งคืนนะเพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวพอผ่านไปหนึ่งคืนเนี่ยพรุ่งนี้ป้าหมูก็จะมาเขย่าเดี๋ยวจะให้ดู จะให้ดูโหลที่ยังไม่ได้เขย่านะ เห็นไหมคะ ที่ยังไม่ได้เขย่าเนี่ย บางทีคลิปแรกๆอะป้าหมูไม่ได้บอกให้เขย่านะป้าหมูก็ลืมบอกแต่จริงๆอะเห็นไหมเพื่อนๆดูนะมันจะมีฝ้าขาวๆเห็นไหมที่ลอยอยู่เหนือน้ำเนี่ย บางคนเนี่ย หมักตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนี่ยก็แช่ไว้อย่างนี้เลยไม่เขย่าเลยเพื่อนๆดูนะพอไม่เขย่าเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันก็ไม่เกิดการสร้างแก๊สนะคะ มันไม่มีอากาศเพื่อนๆเห็นไหมอากาศมันไม่โฟเนี่ยเพราะเราปิดอยู่อากาศมันไม่โฟเนี่ยมันก็ไม่เกิดออกซิเจนนะถ้าเราเขย่าช่วยเขานะเพื่อนๆดูเห็นไหมที่ด้านบนเป็นฝ้าขาวเนี่ย บางคนพอครบสามวันเนี่ยก็บอกโอ้มันเป็นลาหรือเปล่ามันไม่ใช่ลาเพื่อนๆมันเป็นยีสต์เราเขย่าทุกวันห้ามคนนะห้ามเปิดมาเอาช้อนอะไรไปคนในโหลเด็ดขาดใช้วิธีเขย่าเนี่ยเพื่อนๆเราเขย่าแบบนี้เองเนี่ย ง่ายๆเลย เนี่ยเขย่าแบบนี้ค่ะวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะมันเป็นการแบบให้อากาศมันโฟข้างในโหลนะ เห็นไหมคะ มันเกิดการสร้างแก๊สเพื่อนๆเห็นไหมพอมันมีอากาศเข้าไปเห็นไหมคะ มันดีกว่าเมื่อกี้ไหม เห็นไหมคะแบบนี้รสชาติมันก็จะทั่วถึงด้วยเนี่ยมันเกิดการสร้างแก๊สขึ้นมาจากที่เมื่อกี้เนี้ยน้ำมันนิ่งสนิทเลยเพราะว่ายีสต์มันอยู่ด้านบนนะ พอเราเขย่าช่วยเขาเนี่ยมันมีอากาศเพื่อนๆเห็นไหมคะ มันก็จะทั่วถึงลงไปข้างล่างด้วย เราเขย่าแค่วันละหนึ่งครั้งนะ จนครบสามวันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมากรองกากนะเดี๋ยวตัวนี้นะคะป้าหมูก็จะ มาเขย่านะหนึ่งวันเขย่าหนึ่งครั้งนะ ครบสามวันเดี๋ยวป้าหมูจะมากรองกากนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตในขั้นตอนต่อไปค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่คอฟฟี่นะคะเราหมักกากมาสามคืนแล้วเพื่อนๆเห็นไหม ยีสต์ก็ทำงานได้ดีเลยเพื่อนๆเห็นไหมระหว่างที่เราหมักนะคะหมักคืนแรกนะเราก็จะเขย่า โหลแบบนี้ พอเราหมักคืนที่สองนะคะเราก็จะมาเขย่าโหลแบบนี้ พอหมักคืนที่สามเราก็มาเขย่าโหลแบบนี้นะคะ พอครบสามวันเนี่ยเพื่อนๆจะสะดวกวันป้าหมูหมักอย่างป้าหมูหมักสิบแปดใช่ไหม นับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเพื่อนๆจะสะดวก กองกากวันที่สามเลยก็ได้คือคือวันที่ยี่สิบเนี่ยมันเป็นคืนที่สามนะคะคือเป็นวันที่สามเพื่อนๆจะสะดวกกองกากในวันที่สามนี้ก็ได้หรือถ้าไม่สะดวกเลยคือไม่ว่างจริงๆ ก็ไปวันที่สี่ได้นะคะก็คือคืนวันที่สี่ที่เราหมัก นะก็คือ ไม่เกินนี้นะเราจะหมักกากไม่เกินนี้เพราะเพื่อนๆหมักกากเกินนี้นะมันจะมีกลิ่นหมักดองอ่ะ กลิ่นเหม็นเน่าอ่ะมันจะไม่อร่อยนะถ้าหมักสามคืนแล้วก็ล่าช้าได้หนึ่งวันเนี่ย มันจะมีความสดใหม่นะเทปาเช่มันก็คือเบียร์สดนะเพื่อนๆนะมันเป็นเบียร์เม็กซิโกนะคะ ที่ประเทศเม็กซิโกเขาเอาเปลือกสับปะรดมาทำเบียร์นะแต่ว่าป้าหมูก็มาดัดแปลงให้เหมาะสมกับประเทศเอเชียบ้านเรานะคะประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็สามารถทำตามสูตรของป้าหมูได้นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆดูความซ่าของเขาเนี่ย เนี่ยเราเขย่าทุกวันเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อเพิ่มออกซิเจนภายในโหลนะคะเพื่อให้อากาศมันโฟเพื่อนๆนะ ไม่งั้นนะบางคนเนี่ย หมักสามวันไม่เขย่าไม่อะไรเลยตั้งไว้เฉยๆแบบนั้นแหละ ยีสต์มันจะกองอยู่มันจะกองอยู่ด้านบนเพื่อนๆยีสต์เนี่ยสีขาวๆเป็นฝ้าๆเนี่ยมันกองอยู่ด้านบนมันก็ไม่ได้ทำปฏิกิริยากับน้ำด้านล่างเลยนะคะเพราะมันไม่มีอากาศถ่ายเทนะ มันก็จะมาจุกกันอยู่ข้างบนเนี่ย เราก็จะได้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ก็คือกลิ่นเหม็นเน่านะแต่ถ้าเราเขย่าเขาทุกวันเนี่ยมันมีอากาศเพื่อนๆนึกออกไหมมันมีอากาศถ่ายเทอะนะเห็นไหมมันก็ทำงานได้ดีเนี่ยเพื่อนๆดูเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ มันมีความเป็นกรดเป็นแก๊สเนี่ย น่ากินไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมากรองกากนะ เรากรองผ่านกระชอนได้เลยนะคะ อันนี้หอมหอมกาแฟมากเพื่อนๆเราเลือกกาแฟเนี่ยตามที่เราชอบได้เลยนะ รสชาติตามที่เราชอบได้เลยนะเพื่อนๆชอบ กาแฟสดนะ อาราบิก้านะ เป็นสายพันธุ์อะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบอ่ะนะมันจะมีความอร่อยเพราะว่าเราชื่นชอบสายพันธุ์กาแฟนั้นๆนะ ใช้ได้หมดนะคะทั้งกาแฟสดทั้งกาทั้งกาแฟเม็ดแต่ไม่เอา three in one นะเพราะว่าถ้าเป็น three in one เนี่ยมันจะมีพวกน้ำตาลครีมเทียมพวกนี้นะคะ เราจะไม่ใช้กาแฟที่เป็น three in one เพื่อนๆนะ ถึงจะเป็นกาแฟขวดที่ป้าหมูเคยมาทำคลิปนะแต่ว่าเป็นกาแฟสดนะคะเราจะไม่ใช้ กาแฟ three in one เพื่อนๆเห็นความซ่าไหมนี่ขนาดกรองกาก เราปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ ปิดฝาให้สนิทแบบนี้เลย เดี๋ยวป้าหมูจะบ่มต่อในขวดนะคะการบ่มเทปาเช่นะคะป้าหมูให้ใช้ขวดน้ำอัดลมเท่านั้น เพราะว่าขวดน้ำอัดลมนะคะเขาถูกออกแบบมาให้ทนต่อกรดต่อแก๊สทนต่อแรงดันนะคะถ้าเป็นขวดแก้วเนี่ยขวดมันอาจจะระเบิดได้นะ เห็นไหมคะเราหมักกากสามคืนเนี่ยความซ่ามันยังขนาดนี้เลยแต่ตอนนี้ขวดมันยังกดบุ๋มๆนะเพราะว่าเราเพิ่งเทเข้าไปนะคะ พอเราบ่มผ่านไปหนึ่งคืนเนี่ยให้เพื่อนๆมาตรวจขวดด้วย ลองกดดู ถ้ากดแล้วยังบุ๋มๆอยู่เนี่ยให้หาขวดน้ำอัดลมขวดอื่นมาเปลี่ยนนะ ฝาเกลียวมันอาจจะเสียนะคะ เกลียวที่ปากขวดมันอาจจะล้มได้ ทำให้แก๊สระเหยออกจากขวดนะคะ มันจะไม่ได้เทปาเช่นะเพื่อนๆ มันจะไม่มีความซ่าเลย เพราะว่าแก๊สมันระเหยออกนะ แต่ถ้าผ่านไปหนึ่งคืนเนี่ยเพื่อนๆมาตรวจขวด แล้วขวดตึง ขวดตึงเป็นแบบไหน กดไม่ลงค่ะเพื่อนๆ เนี่ยกดไม่ลง ขวดตึง อันนี้คือผ่านไปหนึ่งคืนแล้ว ขวดตึงกดไม่ลงแบบเนี้ยคือโอเคใช้งานได้นะ เทปาเช่ของเราก็จะมีความอร่อยสู้ซ่าเนี่ยเพื่อนๆดู อันนี้ตึงบวมจนเหมือนคนท้องเลยเห็นไหม อันนี้สามคืนนะ อันนี้คือกดแก๊สเต็มที่ละซ่ามากๆเลย นะ คือแบบเนี้ยหมายความว่าผ่านนะคะ เราจะต้อง จดบันทึกไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะ เราทำการหมักดองหรือทำไวน์ทำเครื่องดื่มอะไรต่างๆเนี่ย เราจะต้องมีการจดบันทึกวันที่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ ป้าหมูบอกหมักกากสามวันเนี่ยเพื่อนๆก็นับไปเลยสามวัน พอครบสามวันเรากรองกากออกก็มาบ่มต่อในขวดแบบนี้นะ มาบ่มต่อในขวดนี้ก็ประมาณสามวันเหมือนกันค่ะ ป้าหมูจะบ่มเทปาเช่คอฟฟี่ ในอุณหภูมิห้องสามวันนะ ครบสามวันเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตให้ค่ะว่า เทปาเช่คอฟฟี่ของเราเนี่ย จะมีความอร่อยเปรี้ยวซ่าตาตื่นขนาดไหน เพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่คอฟฟี่บอนอโรมานะคะ ตัวนี้บ่มในอุณหภูมิห้องได้สามวันแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็เกิดความซ่าพอสมควรนะคะ ถ้าคนไหนที่อยากได้ความซ่ามากๆ แล้วความหวานน้อยๆเนี่ย เพื่อนๆบ่มต่อได้ห้าคืนเลยนะ แต่ป้าหมูว่าสามคืนนะคะ รสชาติกำลังดีนะ แล้วแต่ความชอบนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูค่ะว่าเทปาเช่คอฟฟี่บอนอโรมาของเราจะมีความซ่ามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆเห็นความซ่าของเขาไหม เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ เพื่อนๆดู น่ากินไหมคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ อื้อหือ ฟองมันนุ่มค่ะเพื่อนๆ มีความอร่อย ตัวนี้ฟองมันนุ่มอร่อยมากๆเลยนะ ฟองหนาแน่นมากเลยนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้จะให้ความเข้มข้นกว่ากาแฟสำเร็จรูปเป็นขวดนะคะ ตัวนี้ป้าหมูใช้วิธีการชงเอานะ อร่อยมากเลยค่ะ เป็นรสชาติของกาแฟสดเลยนะ ตัวนี้ใช้กาแฟบอนอโรมามาทำเป็นเทปาเช่นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ป้าหมูการันตีได้เลยนะว่าสูตรเทปาเช่ที่ป้าหมูนำมา mix นะคะป้าหมูเป็นต้นตำรับการ mix เทปาเช่เลยนะ บอกเลยค่ะว่า original เนี่ยต้องป้าหมูพาทำเท่านั้น แต่ละสูตรที่ป้าหมูทำนะคะ คิดและลองหมักดูแล้วอร่อยลงตัวนะคะป้าหมูถึงนำมาเผยแพร่ให้เพื่อนสมาชิกได้ทำตามนะ แต่ละสูตรนะคะป้าหมูบอกเลยนะว่าให้เพื่อนๆทำตามสูตรเป๊ะๆเลยนะ อย่านอกสูตรนะคะ อย่าใส่มากเกินไปหรืออย่าใส่น้อยเกินไป ถ้าอยากทำเยอะๆก็หมักสูตรละหนึ่งขวดไปเลยค่ะ อยากทำเยอะๆก็หมัก สามสี่ ขวดนะ มันก็จะมีความอร่อยเท่ากันทุกขวดนะคะ อย่าหมักแบบในถังทีละเยอะๆ ฉันอยากกินเยอะๆ มันจะไม่ได้ความอร่อยเพื่อนๆบอกเลย เทปาเช่นี่ป้าหมูแนะนำเลยนะคะ หมักทีละสูตรค่ะ หนึ่งสูตรหนึ่งขวด เวลาที่มันสำเร็จแล้วเนี่ย เวลาที่มันพร้อมดื่มแล้วเนี่ย มันจะมีความอร่อยลงตัวนะคะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย เพื่อนอย่าดูเพลินจนลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามตรงไหนก็คือคำว่าติดตามหรือว่ากดกระดิ่งนั่นเองนะคะ มันจะแจ้งเตือนเวลาที่ป้าหมูปล่อยคลิปใหม่ๆออกมา เพื่อนๆจะได้ดูคลิปก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสที่จะทำเครื่องดื่มรสชาติใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆแชร์ออกไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำเทปาเช่อย่างถูกต้องนะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ